กะทิสดอะ กะทิสดคั้นแท้
ใส่นมเลยไหม
ใช่
นมครับ
แล้วก็นมข้น
ไม่ต้องใส่เยอะมั้งใส่นมไปแล้วอะ
เค็มนะ เค็มหวาน แล้วไปตัดไปเตยมาปั่นแป๊บเดียว
หืม สี่อาหาร
แบ่งอะไรสามส่วนใส่ลงไปแล้วก็คน
เหลือสามส่วนพอดี
เอาอีก อ่า
เลย ทั้งแผนกเลย
ไม่ต้องเอาเข้มแล้วมั้งให้ ปล่อยแล้วก็ซีนไว้อืมเอาไว้คน
ผ่าช้อนมาอย่างงี้
ใช้ซีนก่อนเลย
แป๊บซี่
คน ซีนไป มันมัน มันไม่น่าภูมิใจใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พูดถึงว่าลูกแค่มา
ไอ้ฟุตซอล
ข้อสี่เลย
น้อยออกอย่างนี้ไงคือพวก
ข้อต่อกันหรือข้อกดเฉยๆ
เออ เอาเขาตอบ
นี่ปะ
สองช้อนอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ขาว ปั่นไปเลย ที่วัดคุยานั่นแหละเขาก็จะเนี่ย
ไม่ล่ะ
กล่องละอันเนี้ย กล่องกลมๆอ่ะฝากลมๆอ่ะ
ไม่ใช่ก็
นึกว่า
ของใส่หม้อแกงอะ หม้อแกงกล้วยไข่ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมถ้วยฟอยล์อะ
อะไรที่มังคั่วใหม่อะนะ
ค่อย
มาบ่อยนะไอ้รันไอ้จันไอ้บอส
ได้ยัง มันไม่เคยกินตรงเนื้อมัน แล้วก็ไปเอา
เดี๋ยวพอต้มไปเคี่ยวเนี่ยเธอก็ไปผสมน้ำ
ใช่ครับ
ได้
ข้าวแข็งได้
เอาไปให้ เนี่ยไอ้ข้าว อันนี้
ต้องไป ทำไมกระทะมันหมุนอ๋อกระทะไม่มีหู
เด้เนี่ยเอาพิมพ์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเฉยๆลองเฉย
อย่าเพิ่งนั่น
อะไร
เพิ่มนะ
ๆยังไม่แข็ง เก็บเกียร์ก่อน
น้ำตอกน้ำตาลวันนี้ไม่โชว์แล้ว
ไปไหน ทำไหมงานไป